เอาง่ายๆคือมันต้องเปลี่ยนทั้งคันเลยถูกไหมพี่ใหญ่เนาะ
เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนทุกอย่างที่เป็นคันนี้ครับ
อ่าครับผมครับผมอ่ะเดี๋ยวเราขอดูเครื่องนิดนึงได้ไหมพี่ใหญ่
ได้ครับ
อ่ะทุกคนเรามาดูเครื่องเนี่ย
เครื่องตัวนี้ดูเหมือนจะไม่เสียหายนะครับแต่ดูตรงนี้นะครับ
อ่าครับพี่
แตกหมดนะครับ
อ่าฮะ โอ้โหก็ต้องยกเครื่องใหม่เลยเหรอพี่
ต้องยกเครื่องใหม่เลยครับ
ยกเครื่องใหม่เกียร์ใหม่เลยนะเพื่อน
ใช่ครับ
อันนี้คือพี่ใหญ่ผ่ารถมาเลยเหรอพี่
พี่ต้องผ่าดูครับเพราะว่าหนึ่งพี่ใหญ่เห็นแล้วว่ามันเข้าแน่นอน
อ่าฮะ
พอเข้าเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำการยิงกาวยิง rivet เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ
อ่าครับพี่ครับพี่
เราไม่ทำการเชื่อมนะครับนี่นะครับเจาะ rivet เม็ดกาวออกนะครับ
อ่าครับผม ครับผม
ซึ่งทุกอย่างเนี่ยทำตามมาตรฐานโรงงานนะครับ
อ่าครับผม
ไม่ใช้กาวไม่ไม่ใช้ไม่ใช้การเชื่อมกาวล้วนๆครับ
อ่าครับผมแล้วผมถามเพิ่มพี่ใหญ่แล้วถ้าเกิดสมมุติเราทำแค่เปลือกนอกแล้วภายในมันเป็นสภาพเงี้ยมันมีผลไหม
มีสิครับก็คือเป็นสาเหตุที่ทำให้อู่อื่นทำแล้วเนี่ยรถออกมาไม่จบหรือออกมาไม่ดีเพราะว่าคุณเปลี่ยนแค่ข้างนอกข้างในยังบิดอยู่
อ่าครับพี่
เวลาตั้งศูนย์โครงสร้างเลยบิดอยู่ครับ
ไปครับทุกคนไปชม BMW Series เจ็ด คว่ำมากันเลยครับผมไปหาทางพี่ใหญ่เลยพี่ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ขออนุญาตมาชมซีรีส์เจ็ดที่ วี สิบ หน่อยนะพี่
ได้ครับได้วันนี้เป็น
อ่าครับผมได้เลยเดี๋ยวพี่ใหญ่แนะนำหน่อยคันนี้ลูกค้าเขาไปเจออะไรมาพี่
คันนี้ก็เป็น Luxury Car นะครับซึ่งปกติก็จะเห็นพี่ใหญ่ซ่อมรถพวกซีดานธรรมดาหรือไม่ก็รถตู้หรือไม่ก็ซุปเปอร์คาร์แต่วันนี้เป็น Luxury Car เป็น บี เอ็ม series เจ็ดซึ่งคันนี้เนี่ยก็ราคาเจ็ดล้านบาท
อ่าครับผม อ่าครับ
ลูกค้าเองก็ขับแล้วก็ฉลับคว่ำครับ
คว่ำทั้งคันเลยถูกไหมพี่
คว่ำทั้งคันเครื่องแตกเกียร์แตกครับ
เครื่องแตกเกียร์แตกแล้วที่สำคัญคือมันคว่ำแบบมันพังทั้งคันเลยถูกไหมพี่ใหญ่
ใช่ครับพังทั้งคันเลยครับ
อ่าครับผมก่อนที่เราจะไปดูเรื่องความเสียหายอันนี้ผมถามเป็นความรู้นะพี่อย่างซีรีส์เจ็ดมันก็ราคาเจ็ดล้านเนาะพี่เนาะอย่างคันนี้ค่าซ่อมทั้งคันประมาณเท่าไหร่พี่ถ้าประเมิน
ใช่ครับ คันนี้ประมาณสองล้านบาทครับ
ก็คือรอบคันประมาณสองล้านหน่วยพี่
ใช่ครับ
ครับผมแล้วผมถามอีกอย่างหนึ่งพี่เผื่อหลายๆคนอยากรู้เนาะว่าเอ้ยเราจะซ่อมสองล้านบาทดีหรือเปล่าหรือว่าเราจะคืนทุนดีพี่ใหญ่อันไหนคุ้มกว่า
เบื้องต้นนะครับเราต้องดูก่อนนะครับว่าประกันได้เอาเปรียบลูกค้าไหมซึ่งประกันเนี่ยครับจะมีการบางครั้งจะเอาทุนประกันต่ำ พอทุนประกันต่ำปัญหาที่เราเจอก็คือว่า คือมาทุนแล้วไม่สามารถซื้อรถคันใหม่ได้หรือว่าขาดทุนเยอะหรือไม่ก็เสียดอกเบี้ยแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยครับมันเดินทำให้เราต้องควักเงินจากกระเป๋าเพื่อที่จะไปกบไฟแนนซ์ครับ
อ่าครับ อ่าครับ อ่าครับอันนี้ก็แล้วแต่ความพึงพอใจลูกค้าถูกไหมพี่
แล้วแต่ลูกค้าครับซึ่ง ซึ่งคันนี้เนี่ยในเรื่องของทุนประกันนะครับลูกค้าก็ต้องไปไปคำนวณดูว่าควรจะซื้อรถใหม่หรือว่าจะซ่อมคันนี้
อ่าครับผม
ครับ
ได้ได้เลยเดี๋ยวเรามาดูความเสียหายนิดนึงนะเพื่อนว่า BMW Series เจ็ด คันนี้คันละเจ็ดล้านเกือบแปดล้านบาทเขาเสียหายส่วนไหนบ้างอย่างด้านหน้ามีจุดไหนที่แบบมันเสียหายหนักๆมั้งพี่ใหญ่
คันนี้จริงๆแล้วเมนหลักจริงคือเสียหายเครื่องยนต์และตัวถังเสียหายทั้งคันไม่เหลืออะไรเลยครับ
อ่าครับผม อ่าครับผมเดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ด้านหน้านะไฟหน้าโอ้โหแตกหมดเลยเพื่อน
ไฟหน้าแตกหมดเลยครับ
แล้วอย่างงี้มันเข้าไปถึงแชสซีเลยไหมเนี่ยพี่
คันนี้คัสซีเข้านะครับเครื่องยนต์เข้านะครับเข้าหมดเลยนะครับไม่เหลืออะไรเลย
อ่าครับผม อ่าครับผมอ่าผมให้ดูตั้งแต่ด้านล่างนะแผงอินเตอร์เนี้ยก็คือเกียร์ทุกอย่างไปหมดนะพี่เนาะเกียร์แตกหมดเลยแล้วก็ล้อทุกอย่างบิดเสียรูปหมดเลยนะเพื่อน
เกียร์แตกครับ ใช่ครับ
ก็คือต้องเปลี่ยนเอาง่ายๆคือมันต้องเปลี่ยนทั้งคันเลยถูกไหมพี่ใหญ่เนาะ
เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนทุกอย่างที่เป็นคันนี้ครับ
อ่าครับผมครับผมอ่าเดี๋ยวเราขอดูเครื่องนิดนึงได้ไหมพี่ใหญ่
ได้ครับ
อ่ะทุกคนเรามาดูเครื่องเนี่ย
เครื่องตัวนี้ดูเหมือนจะไม่เสียหายนะครับแต่ดูตรงนี้นะครับ
อ่าครับพี่
แตกหมดนะครับ
อ่าฮะ โอ้โหก็ต้องยกเครื่องใหม่เลยเหรอพี่
ต้องยกเครื่องใหม่เลยครับ
ยกเครื่องใหม่เกียร์ใหม่เลยนะเพื่อนโอ้โหสุดมากสุดมากเพื่อน
ใช่ครับ
ฝากระโปรงก็คือแบบ
ฝาโปร่งบิดครับนี่ครับเสียรูปที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นอลูมิเนียม
บิดหมดเลยนะ อ่าครับพี่
เราไม่สามารถเคาะได้นะครับ
อ่าแล้วอย่างนี้ต้องซ่อมยังไงอ๋อก็คือเปลี่ยนบานใหม่เลย
เปลี่ยนครับ ใช่ครับ
อ๋อเปลี่ยนบานใหม่เลยโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนิดนึงนั้นเพื่อนนี่ด้านข้างเนี่ยผมให้ดูล้อนะล้อด้านหน้าก็คือบิดเสียหายหมดเลยเพื่อนก็คือก็ต้องเปลี่ยนพวกโช้คอะไรต่างๆหมดเลยถูกไหมพี่
ทุกอย่างต้องเปลี่ยนใหม่หมดครับ
อ่าครับผมเนี่ยแก้มทุกอย่างก็คือพังหมดเลยนะเพื่อนแล้วก็กระจกหน้าอ่ะผมให้ดูเนี่ยก็แตกหมดเลยแล้วก็เนี่ยที่สำคัญคือมันเป็นตัวซันรูฟเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ คันนี้เป็นตัวเป็นตัวท็อปสุดนะครับหลังคาสลูปสองตอนนะครับ
อ่าครับผม อ่าครับพี่
และเป็นตัว M Sport นะครับนี่นะครับโครงสร้างบิดหมดนะครับ
ครับ อ่าครับผมอ่าแล้วอย่างตรงเนี้ยพอตรงโครงมันอะมันบิดเราซ่อมยังไงพี่
ตัวนี้พี่ใหญ่ก็ต้องทำการดึงดึงออกมาก่อนนะครับ
อ่าครับ
แล้วก็ทำการไล่เปลี่ยนจากข้างในเดี๋ยวพี่ใหญ่จะพาไปดูคันหนึ่งที่พี่ใหญ่ทำอยู่ถ้าเป็นอู่อื่นนะครับคือตัดเปลี่ยนเลยไม่ไม่ทำการดึงออกมานะครับรถพวกนี้ส่วนมากจะมีซับในมา
อ่าฮะ อ่าครับผม อ่าครับผม อ่า
สี่ถึงห้า ชั้น
อ่าครับพี่
บางทีคุณเปลี่ยนแค่ชั้นนอกชั้นในคุณไม่ดึงยังไงรถคุณก็ยังเบี้ยวอยู่ดีครับ
อ่าฮะ อ๋อก็คือเราไม่ไม่ใช้วิธีการเลาะของเดิมออกครับพี่
คือเราจะทำการเอาของเดิมครับเพื่อจัดหาทรงก่อน
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ค่อยๆผ่าจากข้างในออกมาแล้วดึงข้างในออกข้างนอก
อ่า อ๋อ โอเคครับผม
บางอู่จะดึงจากข้างนอกแล้วก็เปลี่ยนแค่ข้างนอกอย่างเดียวครับ
อ๋อก็คือข้างในก็ยุบอยู่อย่างเงี้ยถูกไหมพี่
เดี๋ยวเราจะพาไปดูครับว่ารถยุโรปมีทั้งหมดกี่ชั้น
อ่าฮะครับผมเนี่ยทุกคนแล้วก็หลังคานะโหเสียดายมากเป็นหลังคาสลูปสองตอนด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวขอดูภายในนิดนึงพี่ใหญ่
อ่าครับ
อ่าเรามาดูภายในเพื่อนภายในเสียหายไหมพี่
ภายในก็เสียหายครับเนื่องจากรถที่ได้คว่ำมานะครับเรือนไม้แตกหมดนะครับ
โอ้โหก็ต้องเปลี่ยนหน้าจอเลยเนี่ยเพื่อน
เปลี่ยนหน้าจอครับ
ครับผมแล้วคอนโซลกลางต้องเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนครับ
ก็เปลี่ยนคอนโซลด้วยเหรอพี่
เปลี่ยนคอนโซลกลางใช่ครับ
ดูเหมือนไม่เสียหายเนาะพี่เนาะ
เสียหายครับแอร์แบ็กยิงหมดครับ
แอร์แบ็กยิงหมดครับผมแล้วก็อ่ะผมถามนิดนึงไอ้ belt อะทำไมมันถึงห้อยอย่างเงี้ยพี่
สาเหตุที่ belt ห้อยอย่างนี้เพราะว่าในตัวเข็มขัดนิรภัยนะครับในรถพวกนี้เนี่ยจะมีแก๊สอยู่เวลาชนปุ๊บมันจะทำการล็อกพอล็อกเสร็จแล้วเนี่ยมันจะคลายแก๊สออกเพื่อที่จะปลดให้ลูกค้าให้เจ้าของรถนะครับออกจากรถได้ง่ายซึ่งปกติพวกนี้พี่ใหญ่บอกเลยว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่ามีระบบแก๊สถุงลมที่เข็มขัดนิรภัยด้วย
อ่าครับ อ่าครับ อ๋อ อ่าแต่ผมก็ไม่รู้ <laughs> พี่ผมก็ไม่รู้นะ
เนี่ยครับมีด้วย
อันนี้ผมเพิ่งรู้โอ้แต่เอาจริงซีรีส์เจ็ดก็ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างแข็งมากเนาะพี่เนาะ
แข็งครับใช่ครับ
แข็งมากแต่ก็สภาพเนี้ยเพื่อนๆดูดิว่าหนักแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวดูด้านท้ายนิดนึงพี่ใหญ่อย่างด้านท้ายเสียหายเยอะไหมเนี่ยพี่ใหญ่
ด้านท้ายเนี่ยคือดูเหมือนจะเสียหายไม่เยอะแต่บอกเลยบิดทั้งคันครับ
อ่าครับ บิดทั้งคัน
ใช่ครับ
ก็คือมีฝาหลังที่เสียหายหมดเลยนั้นเพื่อนไฟท้ายแตกหมดเลยดูจากตาเปล่านะแล้วก็กันชนท้ายทุกอย่างก็คือพังหมดเลยแล้วก็กระจกหลัง
กระจกหลังแตกเลยครับ
แตกหมดเลย โหมันทำทั้งคันเลยนี่พี่ใช่ไหม
มันทำทั้งคันเลยใช่ครับ
ทำทั้งคันเลยครับผมแล้วคันนี้อ่าอย่างต่ำใช้เวลากี่เดือนเนี่ยพี่
จริงๆแล้วคันนี้เนี่ยใช้เวลาซ่อมอย่างต่ำประมาณสามเดือน
อ่าประมาณสามเดือน
แต่ว่าทีนี้เนี่ยโดยตามหลักนะครับพี่อยากจะพูดไฮไลท์ให้ฟังอย่างหนึ่ง
อ่าครับ
รถลูกค้าทุกคนนะครับเป็นเบี้ยประกันซ่อมอู่นะครับ
อ่าครับผม
แต่ทีนี้ประกันบอกว่าทุกอย่างมีราคากลาง
อ่าฮะ
คุณสามารถที่จะ ไปซ่อมอู่อื่นแล้วก็เดี๋ยวประกันมีราคากลางพี่พี่ใหญ่ย้ำนะครับประกันโกหกย้ำโกหกเพราะคุณมีราคากลางแค่ราคาซ่อมสีครับ
อ่าครับผม อ่าครับผม
อะไร คำว่าเบี้ยซ่อมห้างกับเบี้ยซ่อมอู่เบี้ยซ่อมอู่เนี่ยคือสามารถใช้อะไหล่เทียบเท่าหรือว่าอะไหล่มือสองได้ที่ในสภาพดีฉะนั้นเนี่ยคำว่าอะไหล่มือสองไม่มีราคากลางถ้าเกิดประกันไหนบอกว่า
อ่าครับ อ่าครับ
อะไหล่มีราคากลางมาเจอพี่ใหญ่เลยครับและพี่ใหญ่จะไปตรวจสอบให้ด้วยว่าทำไมคุณถึงต้องโกหกลูกค้าในเรื่องของประกันนะครับประกันจ่ายช้าจ่ายยากไม่จ่ายเลยและที่สำคัญที่สุดก็คือหลอกลูกค้าใครบอกประกันไม่หลอกแล้วอะไหล่มีราคากลางเชิญมาครับของมือสองทุกชิ้นไม่มีราคากลางขึ้นอยู่กับสภาพฉะนั้นเนี่ยของที่ลูกค้าไปซ่อมที่อู่อื่นถ้าคุณไปซ่อมอู่ประกันสิ่งที่คุณจะเจอคือ
อ่าครับผม
หมกเม็ด
อ่าครับ
ไม่เอาความจริงเอาของเสียหรือของด้อยคุณภาพมาให้ซึ่งผมบอกกันเลยประกันจัดมาครับบางครั้งก็ของไม่ได้คุณภาพก็มีเยอะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ฉะนั้นเนี่ยคุณก่อนที่คุณจะซ่อมรถคุณคุณต้องดูให้ดีครับ
อ่าครับผม
พี่ใหญ่ไม่หมายถึงว่าของประกันไม่ดีแต่ส่วนมากมักจะไม่บอกความจริง
อ่าครับผม
ถ้าเกิดใครเคยเจอประกันบอกว่าราคาอะไหล่มีราคากลางคอมเมนต์มาเยอะๆครับแล้วเราจะช่วย
อ่าครับผม
ประนามประกันบริษัทนั้นพี่ใหญ่บอกเลยมีประกันบางเจ้าก็มาคุยกับพี่ใหญ่บอกว่าคุณคุมราคามาผมมีราคากลาง
อ่า
พี่ใหญ่ถามชิ้นหนึ่งว่าของมือสองชิ้นไหนมีราคากลางครับ
อ่าไม่ไม่มีหรอกพี่ <laughs> ใช่
ฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่สภาพ
อ่าใช่พี่
และการที่ของที่ประกันจัดมาลูกค้ามีสิทธิ์รับหรือไม่รับก็ได้
อ่าครับผม
ผมถามย้ำนะครับรับหรือไม่รับก็ได้ไม่ใช่ว่าคุณจะเอาของมาชิ้นหนึ่ง
อ่าครับ
คุณจะต้องรับของชิ้นนี้
อ่าครับ
ลูกค้ามีสิทธิ์ตัดสินใจว่าของชิ้นนี้คุณภาพดีไหม
อ่าครับ
หรือจะรับหรือไม่รับก็ได้อย่าถูกประกันหลอกครับหรือประกันเอาเปรียบมีปัญหาปรึกษาพี่ใหญ่ได้ครับ
อ่าครับ โอเคได้เลยเดี๋ยวพี่ใหญ่พาไปดูอีกหนึ่งคันเนาะ
ได้ครับ
เป็นปอร์เช่ถูกไหมพี่ใหญ่อีกคันหนึ่ง
คันนี้เป็นตัว Porsche Panamera นะครับพี่ใหญ่บอกเลยนะครับว่าเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของหลังคาแล้วนะครับ
อ่าครับผม อ่าครับพี่
ว่ามันมีหลายชั้นแต่วันนี้เนี่ยเราพามาดู Panamera ซึ่ง Panamera คันนี้เนี่ย ชนเขาด้านล่างนะครับ
อ่าครับ
เป็น Panamera ตัวใหม่นะครับพี่ใหญ่พามาดูนะครับว่า ระบบรถนะครับหนึ่งชั้นนะครับสองชั้น สามชั้นสี่ชั้น
อ่าครับพี่ อ่าครับ
ห้าชั้น
อ่าครับผม
บางอู่เนี่ยครับจะเปลี่ยนแค่ชั้นนอกอย่างเดียว
อ๋อ
ชั้นในประกบกับเข้าไป
อ่า
การที่ข้างในยังยุบอยู่แสดงว่ารถยังมีการเข้าอยู่นะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
พอมีการเข้าอยู่ปุ๊บคุณเก่งยังไงคุณก็ตั้งศูนย์ไม่รอดอยู่ดีเพราะมันยังบิดอยู่โครงสร้างยังบิดอย่างนี้อยู่
อ่าครับผม อ่าครับพี่
นี่นะครับเข้าหมดเลยนะครับแต่ว่า วี สิบ กระดาษเราเลาะออกมาเป็นชิ้นทุกชิ้นนะครับ
ครับผม
มาดูความเสียหายลูกค้า
ครับ
คุณไปซ่อมอู่อื่นยังไงก็ตามพี่ใหญ่บอกเลยว่าบางทีเขาไม่ผ่าครับตัดเปลี่ยนข้างนอกอย่างเดียว
อ่าครับพี่อันนี้ผมถามเพิ่มอันนี้คือพี่ใหญ่ผ่ารถมาเลยเหรอพี่
พี่ต้องผ่าดูครับเพราะว่าหนึ่งพี่ใหญ่เห็นแล้วว่ามันเข้าแน่นอน
อ่าฮะ
พอเข้าเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำการยิงกาวยิง rivet เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ
อ่าครับพี่ครับพี่
เราไม่ทำการเชื่อมนะครับนี่นะครับเจาะ rivet เม็ดกาวออกนะครับ
อ่าครับผม ครับผม
ซึ่งทุกอย่างเนี่ยทำตามมาตรฐานโรงงานนะครับ
อ่าครับผม
ไม่ใช้กาวไม่ไม่ใช้ไม่ใช้การเชื่อมกาวล้วนๆครับ
อ่าครับผมแล้วผมถามเพิ่มพี่ใหญ่แล้วถ้าเกิดสมมุติเราทำแค่เปลือกนอกอะแล้วภายในมันเป็นสภาพเงี้ยมันมีผลไหม
มีสิครับก็คือเป็นสาเหตุที่ทำให้อู่อื่นทำแล้วเนี่ยรถออกมาไม่จบหรือออกมาไม่ดีเพราะว่าคุณเปลี่ยนแค่ข้างนอกข้างในยังบิดอยู่
อ่าครับพี่
เวลาตั้งศูนย์โครงสร้างเลยบิดอยู่ครับ
อ๋อโอเคโอเคแล้วคันนี้ใช้เวลานานไหมนะพี่
คันนี้พี่ใหญ่มองว่าใช้ประมาณเดือนหนึ่งครับ
ประมาณเดือนหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับผมโอเคได้เลยพี่ใหญ่เดี๋ยวพี่ใหญ่ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยเนาะ วี สิบ
ได้ครับก็ วี สิบ กะเราทำทุกอย่างเกี่ยวกับตัวรถนะครับไม่ว่าจะชนหนักชนเบาหรือทำสีหรือใส่ชุดแต่งหรืออยากแรงอยากสวยสีไม่ดีสีแตกพี่ใหญ่จัดการแก้ไขให้ได้หมดครับสำคัญที่สุดคือคุณถูกประกันภัยเอาเปรียบสามารถปรึกษาพี่ใหญ่ได้ตลอดนะครับที่เพจ วี สิบ กะลาดครับ
โอเคได้เลยพี่ใหญ่ถ้างั้นคลิปหน้ารบกวนพาผมไปดู เอ็ม สาม หน่อยนะพี่
ได้ครับได้
ครับผม เอ็ม สาม คันนั้นคือสองคันเลยถูกไหมพี่
สองคันครับเป็น rare item ของเมืองไทย
เป็น rare item เลยได้เลยพี่ใหญ่วันนี้ผมขอมานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นั้นเพื่อนวันนี้ก็พาทุกคนมาดูเจ้า BMW Series เจ็ด นั้นเพื่อนคันนั้นก็คว่ำมาทั้งคันเลยก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ลองดูเป็นประโยชน์แล้วกันนะเพื่อนเผื่อใครที่ขับรถอยู่เกิดอุบัติเหตุนั้นเพื่อนจะซ่อมหรือจะคืนทุนเนาะก็ว่าไปนะถ้าเกิดใครชอบคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย